ก็สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านนะครับพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะวันนี้มาแอวเหนือนะครับผมก็อยู่ที่สถานีรถไฟเชียงใหม่ ซึ่งก็เป็นสถานีรถไฟประจำจังหวัดเชียงใหม่นะแล้วก็เป็นสถานีปลายทางในเส้นทางรถไฟสายเหนือ ทางด้านหน้าของเรานี้ก็คือตัวอาคารสถานีนะ ซึ่งก็มีความสวยงามในลักษณะแบบประยุกต์ล้านนานะครับผม เนี่ยก็ดูสวยงามนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ ผมก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาชมบรรยากาศที่สถานีรถไฟเชียงใหม่ ก็เป็นครั้งแรกของผมที่ได้มาด้วยนะ ถือโอกาสทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะครับผม บรรยากาศสถานีจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราก็ไปชมกันเลยนะครับ สำหรับสถานีรถไฟเชียงใหม่เนี่ยก็ตั้งอยู่ที่ตำบลวัดเกตอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม ทางด้านหน้าของอาคารสถานีเชียงใหม่เนี่ยก็มีรถจักรไอน้ำตั้งอยู่1คันนะ ก็ไม่ได้มีป้ายข้อมูลบอกว่าเป็นรถจักรไอน้ำรุ่นอะไรนะครับผม แต่ว่าด้านข้างรถเนี่ยก็จะเขียนหมายเลข340ก็มีล้อนำนะจำนวน2ล้อ แล้วก็ล้อกำลังเนี่ย8ล้อนะครับผม มีรถลำเลียงนะ นี่นะครับ ด้านหน้าสถานีนะก็จะมีรถสองแถวสีแดงนะครับผมน่าจะเป็นรถที่ วิ่งในตัวเมืองนะก็เขียนด้านข้างรถว่าอัตราค่าโดยสารเนี่ยไม่เกิน30 บาทต่อคน นี่นะครับรถก็กำลัง ถอยเข้ามานะ ก็คิดว่าผู้โดยสารที่จะไปในเมืองเนี่ยก็น่าจะสามารถ ไปรถสองแถวสีแดงได้นะครับผมถ้าไม่มีรถส่วนตัวนะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในสถานีกันนะครับ ด้านหน้าสถานีเนี่ยก็จะมีพวกร้านเช่ามอเตอร์ไซค์นะมีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านกาแฟนะครับผมเนี่ย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหอนาฬิกานะครับผมรูปทรงเนี่ยก็สวยงาม ทางนี้ก็ทางเข้าตัวอาคารสถานีนะ นี่อาคารก็เป็นทรงไทยสวยงามนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปดูบรรยากาศด้านในนะครับผม บางคนอาจจะเคยมาแล้วนะ สถานีรถไฟเชียงใหม่ ก็เดินเข้ามานะครับก็จะเป็นลักษณะเป็นโถง เราก็จะผ่านจุดคัดกรองนะ ด้านบนนี้ก็มีนาฬิกานะครับผมหลายเมืองหลายประเทศ มีจุดให้ถ่ายรูปนะเขาก็จัดเอาไว้นะครับ เป็นหัวรถจักรคุณปู่ GEK นะครับคู่กับป้ายสถานีเชียงใหม่ หมายเลขอะไรเนี่ย4034แล้วก็มียีราฟมีม้าลายนะ ก็สวยงามนะครับ พาเดินชมบรรยากาศนะ อันนี้เป็นห้องจำหน่ายตั๋วนี่นะ นี่ครับห้องจำหน่ายตั๋ว มีป้ายตารางรถบอก ทางด้านในนะครับมีตู้ ATM นะแล้วก็ตรงนี้ มีร้านอาหารร้านข้าวแกงนะครับผม มีน้ำมีขนมขายด้วย ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะ แต่บรรยากาศด้านในนะครับ นี่ก็จะเป็นชานชาลารถไฟนะ ตรงนี้นะครับมีเป็น โมเดลนะจัดแสดง โมเดลสถานีขุนตาลนะแล้วก็อุโมงค์ขุนตาล นี่ครับ เป็นรถบชส.แล้วก็มีรถจักรฮิตาชิเนี่ยนะโผล่มาจากอุโมงค์ ก็สวยงามนะครับมีที่นั่งรอของผู้โดยสารนั่งรอรถไฟออก ทางด้านนี้นะก็จะมีป้ายสถานีเชียงใหม่แล้วก็ ด้านบนจะเป็นรูปของรัชกาลที่5นะส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นรูปช้าง มีการตกแต่งเป็นสวนหย่อมเล็กๆอย่างสวยงามนะ ส่วนด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นชานชาลานะครับ ทางนี้มีป้ายเหมือนกับเป็นมุมให้ถ่ายรูปนะ แล้วก็มีร้านกาแฟแล้วก็ร้านให้เช่ารถมอเตอร์ไซค์นะครับผม สำหรับสถานีเชียงใหม่เนี่ยก็จะมี4ชานชาลานะครับผมเท่าที่นับดูแล้วทางด้านนู้นเป็นชานชาลาที่1แล้วก็ส่วนตรงนี้เป็นชานชาลาที่2นะเขาจะมีป้ายเขียนอยู่ ทางด้านนี้ก็จะเป็นชานชาลาที่3แล้วก็ทางด้านนี้ชานชาลาที่4ที่มีริ้วขบวน52จอดอยู่นะ ป้ายนะครับก็มีลักษณะเป็นตัวอักษรแบบ สไตล์ล้านนานะก็เป็นเอกลักษณ์ดีนะครับ นี่ก็เป็นป้ายบอกนะขบวนรถด่วนที่52นะซึ่งก็จะออกในเวลา 15:30 น.นะจอดอยู่ในชาน4ทางด้านข้างสถานีเนี่ยก็เหมือนกับจะเป็นโรงรถจักรนะมีรถจักรจอดอยู่ แล้วก็มีถังน้ำสีดำนะขนาดใหญ่ ซึ่งคาดว่าในอดีตเนี่ยน่าจะใช้สำหรับเติมน้ำรถจักรไอน้ำนะถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยนะครับผมมีรถจักรฮิตาชิ 4521 แล้วก็อันสตอม 4130 จอด นี่ก็น่าจะเป็นย่านสถานีนะ บริเวณโถงกลางของชานชาลาสถานีเนี่ย ระหว่างชานชาลาที่3กับชานชาลาที่4นะครับก็จะมีการปูหญ้าแล้วก็ประดับเป็นมุมถ่ายรูปอันนี้ก็เป็นรูปในสถานีนะแล้วก็แต่งชุดล้านนานะครับผม มีป้ายสถานีเชียงใหม่แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นพระธาตุดอยสุเทพจำลองนะ เดี๋ยวพาไปดูมุมถ่ายรูปสวยๆกันนะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นป้ายนะสถานีที่อยู่ถัดจากสถานีเชียงใหม่เนี่ยก็จะเป็นสถานีสารภีนะซึ่งก็จะห่างออกไปประมาณ 8.635 กิโลเมตรนะครับผม ก็อีกหนึ่งมุมถ่ายรูปนะตรงนี้ป้ายสถานีเชียงใหม่แล้วก็ มีรถต๊อกโบราณนะรูปทรงนี่ โบราณของแท้เลยก็ว่าได้นะเพราะว่าตัวรถเนี่ยทำจากไม้นะครับผม ก็เป็นอะไรที่เก๋ดีนะส่วนทางด้านนอกเนี่ยก็เป็นริ้วของรถด่วนพิเศษอุตราวิถีซึ่งก็จอดรอทำขบวนออกในช่วงเวลาเย็นนะ ตรงนี้ก็มีรถต๊อกอีกหนึ่งคันนะครับผมเป็นรถต๊อกที่ทำจากไม้ ก็คาดว่าระบบ ของรถเนี่ยน่าจะใช้การโยกนะดูลักษณะ นี่นะครับ ก็เป็นมุมถ่ายรูปนะที่สวยงามนะของสถานีเชียงใหม่ อันนี้ก็เป็นป้ายสถานีอีกหนึ่งแห่งนะบริเวณสุดปลายชานชาลานะครับผมอันนี้เป็นด้านสุดปลายชานชาลา ก็ มองกล้องนะครับให้ดูบริเวณย่านสถานีนะครับผมก็มีลักษณะเป็นหญ้าที่เขียว มองดูแล้วสบายตานะเป็นธรรมชาติที่สวยงาม นี่ก็คือสถานีรถไฟเชียงใหม่นี่นะครับ ก็เก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมนะใครที่อาจจะยังไม่เคยมานะครับผม ลองหาโอกาสมากันได้นะมาแอวเหนือมาแอวเจียงใหม่ สำหรับวันนี้จ่าบอลคนรักรถไฟก็ได้ทำคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับผม นี่ด้านนี้มีรถบทคนะรถน้ำมัน สำหรับคลิปในวันนี้นะครับสถานีรถไฟเชียงใหม่นะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้กำลังใจกันนะ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ